ขออนุญาตแทรกข่าวธุรกิจหนึ่งข่าว สมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มอบรางวัลที่มีชื่อว่า Best ซี อี โอ ให้กับผู้บริหารของบริษัท CPF
ใช่ค่ะ ไปดู
รายละเอียดเป็นอย่างไร
ไปดูจากรายงานชิ้นนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ เชิญค่ะ
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ได้รับการคัดเลือกจากสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนให้รับสองรางวัลเกียรติยศ ในงานมอบรางวัล ไอ เอ เอ Awards for Listed Company สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุน ร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยรางวัลแรกที่ CPF ได้รับคือรางวัล ซี อี โอ ยอดเยี่ยม Best ซี อี โอ ในกลุ่มอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งมีนายประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ ประธานคณะผู้บริหาร CPF เป็นผู้รับรางวัล รางวัลที่สองคือรางวัลนักลงทุนสัมพันธ์ยอดเยี่ยม Best ไอ อาร์ โดยมีนางกอบบุญศรีชัย ผู้บริหารสูงสุด สายงานกิจการองค์กรและลงทุนสัมพันธ์ CPF เป็นผู้รับรางวัล พิธีมอบรางวัลจัดขึ้นณห้องพญาไทแกรนด์บอลลูมโรงแรมอิสตินแกรนด์พญาไท โดยมีดรเอกนิติ นิติพันธ์ประภาส รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมด้วยนายไพบูลย์ นลินทรางกูร นายกสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนเป็นผู้มอบรางวัล รางวัลดังกล่าวมาจากการลงคะแนนของนักวิเคราะห์และผู้จัดการกองทุน ซึ่งพิจารณาจากความโดดเด่นด้านการบริหารงาน ตามหลักเกณฑ์และแนวทางของสมาคม สะท้อนความสำเร็จของผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียน ที่สามารถนำองค์กรเติบโตอย่างยั่งยืน พร้อมคำนึงถึงการให้ความสำคัญด้านการเปิดเผยข้อมูลองค์กรอย่างโปร่งใสทันท่วงที สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ลงทุนและนักวิเคราะห์ สามารถอธิบายผลการดำเนินงาน กลยุทธ์ ความเสี่ยง และแนวโน้มในอนาคตได้อย่างชัดเจน เราฟังความคิดเห็นของนักลงทุนที่สะท้อนกลับสู่บริษัทเพื่อปรับกลยุทธ์จากการดำเนินการดังกล่าวของบริษัทจดทะเบียน เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยสร้างตลาดทุนที่มีประสิทธิภาพ และคำนึงถึงผู้มีส่วนได้เสีย โดยการสร้างความโปร่งใสให้กับผู้ลงทุน
เอาละครับเดี๋ยว
พักอีกสักครู่
พักอีกสักครู่
ใช่ค่ะ พักอีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อขออนุญาตพักเลยค่ะ
เจาะลึกทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทันโลก ทันกระแส กับหมาแก่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์ เจาะลึกทุกข้อมูลจากแหล่งข่าวตัวจริงเสียงจริง โดยแมวสาวอมรรัตน์มหิทธิรุก เร็ว ลึกตกผลึกข่าวกับสองคนข่าวคุณภาพในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดโมงทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ เจาะลึกทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทันโลก ทันกระแส กับหมาแก่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์ เจาะลึกทุกข้อมูลจากแหล่งข่าวตัวจริงเสียงจริงโดยแมวสาวอมรรัตน์มหิทธิรุก เร็วลึกตกผลึกข่าวกับสองคนข่าวคุณภาพในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดโมงทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ เจาะลึกทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นทันโลกทันกระแสกับหมาแก่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์ เจาะลึกทุกข้อมูลจากแหล่งข่าวตัวจริงเสียงจริงโดยแมวสาวอมรรัตน์มหิทธิรุก เร็วลึกตกผลึกข่าวกับสองคนข่าวคุณภาพในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดโมงทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ เจาะลึกทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นทันโลกทันกระแสกับหมาแก่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์ เจาะลึกทุกข้อมูลจากแหล่งข่าวตัวจริงเสียงจริงโดยแมวสาวอมรรัตน์มหิทธิรุก เร็วลึกตกผลึกข่าวกับสองคนข่าวคุณภาพในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดโมงทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ เจาะลึกทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นทันโลกทันกระแสกับหมาแก่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์ เจาะลึกทุกข้อมูลจากแหล่งข่าวตัวจริงเสียงจริงโดยแมวสาวอมรรัตน์มหิทธิรุก เร็วลึกตกผลึกข่าวกับสองคนข่าวคุณภาพในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดโมงทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ เจาะลึกทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นทันโลกทันกระแสกับหมาแก่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์ เจาะลึกทุกข้อมูลจากแหล่งข่าวตัวจริงเสียงจริงโดยแมวสาวอมรรัตน์มหิทธิรุก เร็ว
Extra Safe มั่นใจคุณภาพและมาตรฐานที่ พี ที ที Station ทั่วประเทศ
ค่ะ
เอาละครับ
ต้องขออนุญาตลาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ